ป๊าบ เหลืองใช้ได้อยู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะวันนี้ผมเอาหม้อทอดไร้น้ำมันเครื่องโปรดของผมนะครับ หม้อทอดไร้น้ำมันไฮเออร์นะฮะขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับใช้มาแล้วระยะเวลาประมาณ สอง ปีกว่าละวันนี้ผมจะทำเมนูง่ายๆนะครับแล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็เอาให้ลูกไปโรงเรียนตอนเช้าอะไรก็มีนะครับเมนูเนี้ยนะเป็นเมนูเครื่องในไก่ทอดนะครับเครื่องในไก่ชุบแป้งทอดปกติเราจะไปซื้อเขาเนาะ ไก่ทอดหาดใหญ่ไก่ทอดที่เขาชุบแป้งทอดอ่ะ อันนั้นคือเขาทอดด้วยน้ำมันนะครับเคยเอาไปลองทอดเองแล้วก็ใช้น้ำมันเยอะมากซึ่งปัจจุบันน้ำมันหนึ่งขวดน้ำมันพืชหนึ่งขวดนะ ราคาเจ็ดสิบบาทแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนน้ำมันรถเลยอะแพงกว่าด้วยนะครับแล้วก็เมนูตับไก่แล้วก็เครื่องในไก่เนี่ยนะครับเวลาไปทอดในน้ำมันนะมันชอบกระเด็นเนาะ แสบเป็นจ้ำๆแต่กว่าจะหายอ่ะใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะก็เลยกลัวบางทีก็กลัวว่ามันจะกระเด็นใส่ ก็เลยเอ๊ะเวลาเราทำเมนูด้วยเมนูชุบแป้งทอดนะครับหม้อทอดกับกระทะเนี่ยมันต่างกันไหมก็เลยอยากจะมาลองให้หายสงสัยนะครับหลายคนไม่กล้าทำเมนูชุบแป้งทอดวันนี้ก็เลยจะมาลองพร้อมกันเนี่ยให้ดูว่าเออเวลาเราผสมน้ำตามอัตราส่วนที่เขากำหนดอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งวันนี้ผมไปซื้อตับไก่กับกลืนมันอันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะผมล้างเกลือเรียบร้อยแล้วคลุกเกลือนะครับจนมันซีดๆหน่อยนะไม่ให้มันคาวนะ ตับกับกลืนเนี่ยเชื่อไหมถ้วยเนี่ยนะทั้งหมดอ่ะสี่สิบบาทมีทอนอ่ะนะครับประมาณสามสิบเจ็ดบาทนี่แหละได้เยอะมากดูดิ แล้วก็ตับเนี่ยใครเป็นโรคโลหิตจางนะก็แบบเสริมธาตุเหล็กเนาะมีธาตุเหล็กเยอะมากอยากให้เด็กกินนะครับเนี่ย ไม่ถึงสี่สิบบาทนะครับอันนี้คือตับไก่ส่วนแป้งทอดกรอบผมชอบใช้รสดีนะครับครัวครบรสนะครับอันนี้คือเขาผสมมาโอเคแล้วอะนะครับกินหลายรอบแล้วก็โอเคเนาะแล้วก็น้ำ หนึ่งซองเนี่ยเขาให้ผสมน้ำประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆคนดีกว่านะผมอยากจะให้ข้นๆหน่อยไม่ถ้าน้ำมันเยอะไปเราก็ปรับลดได้นะครับหรือว่าใครมีสูตรแป้งทอด ดีๆอร่อยๆก็เอาตามนั้นก็ได้วัตถุประสงค์เราคืออยากจะเอามาใส่ในหม้อทอดแล้วมันจะเป็นยังไงแค่นั้นเองเนาะมามาผสม ผมใช้ทั้งซองเลยนะ แล้วเราก็เติมน้ำไปเนาะ แต่ผมจะไม่ใส่หมดนะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเออถ้ามัน ถ้ามันเข้มข้นเกินไปอะ เข้มข้นไม่ใช่เข้มข้น อ่ะ อันนี้เป็นน้ำเย็นนะ ผมเอามาจากตู้เย็นเมื่อกี้ อ่า แสดงว่ามันข้น ลองเติมไปทีละนิดทีละนิด ผมไม่อยากให้มันเหลวเกินไปอะนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้มันข้นเกินไป พูดง่ายๆก็คือพอดีพอดีอะไร โอ้น่าจะพอดีเนาะที่เขาบอกอ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ คนจนกระทั่ง แป้งมันไม่จับตัวกันเป็นก้อนอ่ะ อ่า เห็นไหมโอเค ประมาณนี้ ง่ายๆเลยก็คือเอาเครื่องในไปคลุกเลยเนาะ เอานี้หยิบมาทีละชิ้นดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ล้างมันมีน้ำอยู่ข้างในใช่ไหม มันมีน้ำค้างอยู่ อ่า ผมไม่ได้หมักนะ ก็คือชุบชุบชุบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในหม้อทอดเลย อ่า แต่ก่อนที่เราจะเอาเครื่องในไก่เข้าวางเนี่ย อะไรที่ชุบแป้งทอดเนี่ย ต้องรองด้วยกระดาษไขนะครับ ไม่งั้นนะติด ติดแน่ๆ บอกไว้เลย กระดาษไขนี่หาซื้อได้ง่ายมากตอนนี้ อุปกรณ์สำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ Shopee Lazada มีหมด แต่อันนี้ผมซื้อที่ร้าน ดี ไอ วาย มานะ เขาก็มีขายอยู่ อ่ะ ทีนี้ก็เอา ตับไก่เข้าลงเลยครับ น่าจะพอดีกับหม้อขนาด สองจุดห้า ลิตรนะเนาะ จะได้รู้กันไปเลยครับว่าเวลาเราเอาอาหารที่มันชุบแป้งทอดไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ คือเรามาลองพร้อมกันเลยนะเนี่ย ดูมันจะล้นนะเนาะ โอเค ให้ดูชัดๆขนาดนี้เลยอันนี้ปิ่มขอบเลยดูดิ <laughs> ไปเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในหม้อทอดละ ผมจะตั้งอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับรอบแรกผมจะลองสักสิบห้านาทีก่อนเนาะเพราะว่าไม่น่าจะไหม้อ่ะ อ่ะครบสิบห้านาทีที่เราตั้งเวลาไว้รอบแรกนั่นนะครับมาดูกันนะ โอ้โห <laughs> โอ้โหนี่ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่ามันสวยนะ ตังเมชัดๆอ่ะ โอ้แต่มันไม่ติดกันนะ แป้งที่เราชุบไว้เนี่ยเคลือบไว้เนี่ยหลุดหมดเลยเห็นไหม เนี่ยนะครับอืม คือผมต้องเอาไปจัดการนะเดี๋ยวเอาไปกลับด้านกันเนาะ อืม อืม อ๋อ คือไอ้แป้งที่เราชุบไว้เนี่ยคือมันหลุดหมดเลยเห็นปะแค่เคลือบเคลือบเฉยๆอะ แค่พอกๆไว้เฉยๆนะ หลุดหมดเลยนะครับ จะได้รู้ไงว่าเออเวลาชุบแป้งทอดแล้วมาทอดด้วยน้ำมันเนี่ยมันเออทอดหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แต่มันไม่ติดนะกระดาษไขทำให้มันไม่ติด ถ้าเป็นกระดาษฟอยล์ผมไม่แน่ใจนะครับ กระดาษฟอยล์เนี่ยเอาไว้รอง เอาไว้รองชั้นแรก นะครับแล้วก็เอากระดาษไขลงต่อแต่อันนี้กระดาษฟอยล์หมดไง <laughs> ก็เลยต้อง นี่แหละอ่ะ เดี๋ยวไปใส่หม้อต่อ อุณหภูมิเหมือนเดิมนะแต่ว่าเอาเวลาอีกสักสิบห้านาทีไปเรื่อยๆอ่ะ ครบเวลาละนะครับมาดูกัน ป๊าบ เหลืองใช้ได้อยู่ครับ อ่า อันนี้คือ เครื่องในไก่นะครับที่ผมใช้เวลาทั้งหมดไปอ่า สิบห้า สิบห้าแล้วก็สิบเนาะทั้งหมดเป็น สี่สิบนาทีนะครับ จะบอกว่าแป้งที่เราเอา เอาไปเคลือบเอาไป เนี่ยเอาไปชุบเนี่ย มันไม่ค่อยติดเลย เนาะ เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในจานก่อน เราจะชิมให้ดูว่า ถ้ามันไม่ติดรสชาติมันจะเป็นยังไงนะ หลังจากเอาเครื่องในไก่ออกไปแล้วนะครับดูดิแป้งที่เราชุบไว้อะ <laughs> มันไม่ได้เกาะเหมือนทอดน้ำมันเนาะ แล้วก็ดูข้างในปุ๊บ เห็นไหม หม้อทอดอะ เดี๋ยวเป่าขี้ผงเอาก่อน เนี่ยมันก็ไม่ได้เปื้อนอะไรเลยนะ เห็นปะ อืมอันนี้ขนาดไม่ได้รองฟอยล์นะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเครื่องในไก่มีกึ๋นกับตับใช้เวลาไป สี่สิบ นาทีนะครับก็ใช้อุณหภูมิที่หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับรอบแรก สิบห้า รอบที่สอง สิบห้า รอบสุดท้าย สิบ ความสุกนี่มันสุกแน่นอนนะครับแต่ว่าแป้งที่เราชุบอะ ชุบแป้งทอดอะนะมันไม่ติดนะครับมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ก็มีอยู่บ้างนะครับแต่จะลองมาชิมให้ดูว่า ถ้ามันไม่ติดประมาณนี้รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะเอากลิ่นแล้วกันกลิ่นอันนี้นะ อืม เดี๋ยวลองตับ ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่มีรสชาติอะไรเพราะว่าแป้งไม่กรอบ แต่ผิดคาด มันเหมือนกับเราปรุงรสด้วย เกลือรสดีผงชูรสอะไรอย่างนี้เลยนะครับซึ่งมันเกาะนิดๆเนี่ยแต่มันมีรสชาตินะครับใช้ได้เลยโอเคอยู่นะ นะครับ <laughs> คือไม่ต้องทีแรกนึกว่ามันจะจืดๆแต่ว่ามันโอเคอยู่นะครับอันนี้ลองไปทอดทอดดู สุกแน่นอนใช้เวลาตั้งสี่สิบนาทีเนี่ยนะครับแล้วก็ ง่ายๆอ่ะมันผสมแป้งเสร็จปุ๊บเอาใส่อย่างนี้เลยนะฮะอืมขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับมีเมนูที่ทำด้วยหม้อทอดอีกเยอะนะครับที่จะเอามาให้ดูนะครับรวมไปถึงเมนูง่ายๆทำกินเองในครัวเรือนนี่แหละนะครับแล้วก็เรื่องของการรีวิวอุปกรณ์ของใช้ ในบ้านนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ